สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมทอมมี่ในรายการ Tommy Talk นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับกล้องตัวหนึ่งนะครับเป็นกล้องที่ผมเนี่ยยกให้มันเป็นกล้องพ่อบ้านแห่งปีนะผมกำลังพูดถึงเจ้าตัว Fuji x หนึ่งร้อย วี ตัวนี้นะครับหลังจากที่ใช้งานมันมาเกือบเกือบปีหนึ่งนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าตลอดการใช้งานที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัว Fuji x หนึ่งร้อย วี เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอะไรที่ผมชอบนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับก็ทั้งหมดนะฮะมาจากการใช้งานส่วนตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะลองมาไล่เรียงกันดูนะครับสำหรับตัว x หนึ่งร้อย วี ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นกล้องที่อยู่ใกล้มือที่สุดในช่วงเวลานี้นะฮะผมเอามาใช้ถ่ายชีวิตประจำวันนะครับติดตัวไว้ตลอดนะฮะถ่ายชีวิตครอบครัวกิจกรรมครอบครัวนะครับถ่ายลูกสาวถ่ายแฟนนะครับยิ่งช่วงเวลานี้นะฮะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดระบาดนะครับแล้วก็ลูกสาวเนี่ยเรียนออนไลน์นะฮะเรามีโอกาสที่ได้อยู่กับลูกมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโมเมนต์ที่แบบ ลูกสาวเรียนออนไลน์เราก็ไปแอบถ่ายนะครับลูกกินข้าวนะครับแฟนทำนู่นทำนี่นะฮะเราก็ถ่ายแล้วก็เก็บไว้เอาไว้ดูนะครับเอาไว้ดูเป็นโมเมนต์ที่สำหรับครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็นึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับว่ากล้องตัว Fuji x หนึ่งร้อย วี เนี่ยคุณภาพมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับไม่ได้ใช้ศักยภาพมันได้อย่างเต็มที่ไม่ได้เอาออกไปถ่ายท่องเที่ยวนะครับให้สมบุกสมบันอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้มันได้มาในช่วงสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับตัว x หนึ่งร้อย วี นะฮะผมใช้งานเป็นกล้องถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวนะครับผมแทบจะไม่ได้ใช้มันถ่ายวิดีโอเลยนะครับแต่ว่าตัวของ x หนึ่งร้อย วี เนี่ยการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ผมก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องวิดีโอแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ สำหรับการถ่ายภาพนิ่งนะครับส่วนตัวผมจะใช้กล้องสองตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นลักษณะรักพี่เสียดายน้องอะนะฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็น Ricoh จี อาร์ สาม นะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมจะใช้ตัว x หนึ่งร้อย วี เนี่ยซะเยอะนะครับเพราะว่าเวลาพกไปไหนมาไหนเนี่ยมันมีแฟลช built-in มาอยู่แล้วนะครับแล้วผมเนี่ยชอบถ่ายภาพด้วยแฟลชนะครับมีความรู้สึกว่าการถ่ายภาพด้วยแฟลชเนี่ยมันทำให้ได้สีสันที่มันแบบดูแล้วแบบ เมื่อดูแล้วมันดูคลาสสิกมันดูสวยนะครับ ประกอบกับถ้าเกิดใช้ตัวของฟิลเตอร์ฟิล์มที่มีอยู่ในกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงต่อไปเนี่ย แล้วก็ถ่ายด้วยแฟลชด้วยเนี่ย สีมันสวยจริงๆครับคุณผู้ชมนะฮะ แต่ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดตัวของ Ricoh จี อาร์ เนี่ยนะครับ มันมีแฟลชนะครับ อย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมดูสิครับเนี่ย Ricoh แล้วก็ต้องติดแฟลชนอกแบบเนี้ยนะครับ มันก็ดูแบบใส่กระเป๋าก็ไม่ได้นะครับ ดูลำบากมากเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดตัว Ricoh เนี่ยมีแฟลช built-in มานะฮะ รับรองว่า ผมคงจะใช้ Ricoh จี อาร์ เนี่ยอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ใช้ยาวๆไปด้วยนะฮะ ด้วยความที่มัน มันพกพาสะดวกมากคุณผู้ชม มันแบบเนี่ยฮะ แล้วเบามากนะครับเนี่ย กดปุ๊บไม่ต้องมามีฝาปิดอะไรให้มันแบบวุ่นวายนะฮะ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ ก็เป็นกล้องที่ถูกใจมากเสียอย่างเดียวไม่มีแฟลชนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่อยู่บ้านเนี่ยผมชอบเปิดแฟลชนะครับ ผมก็เลย ใช้ตัว x หนึ่งร้อย วี เนี่ยนะครับเป็นหลักในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมาถึงปีนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องความชอบที่ผมมีกับตัว x หนึ่งร้อย วี นะครับ เรื่องแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือด้วยความที่มันเป็นกล้องเอ่อที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ มีช่องมองภาพนะฮะ มีแฟลชนะครับ แล้วก็มีจอพับด้วยนะครับ คือมันตอบโจทย์มากๆนะครับ มันมีทุกอย่างนะครับ รวมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เลนส์ที่ให้มาเนี่ย เลนส์ สามสิบห้ามิลลิเมตร แล้วก็ความสว่างใน เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง ซึ่งมันสามารถที่จะให้ภาพที่มี depth of field นะครับ หรือว่ามีมิติของภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญมากๆ มากๆ มากๆเลยนะ นั่นก็คือสำหรับตัวผมนะ สำคัญสำหรับตัวผมก็คือมันมีช่องมองภาพครับคุณผู้ชม ไอตัวช่องมองภาพเนี่ยสำหรับคนที่มีอายุเนี่ยจำเป็นมากนะครับ สำหรับผมนะฮะ เวลาที่ผมไปถ่ายรูปถ้าเกิดมันไม่มีช่องมองภาพนะครับ ผมเวลาที่ผมมองผมไม่ได้ใส่แว่นนะฮะ เวลาที่มองจอเนี่ยมันใช้ระยะในการที่จะเห็นว่ามันชัดเนี่ยมันไกลมาก ระยะเนี่ยฮะมันถึงจะชัดคุณผู้ชมดูดิ แล้วเวลาไปถ่ายเนี่ยโอ้โหผมไปถ่ายแล้ว <laughs> ดูไม่จืดเลยนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องต้องต้องการนะฮะต้องการที่จะมี viewfinder นะครับ เวลาที่ผมถ่ายเนี่ย เวลาที่เรานอกจากจะทำให้เราเท่ขึ้นด้วยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เรามองได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้ viewfinder นะฮะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องจำเป็นมากๆ และผมมันทำให้ผมชอบกล้องตัวนี้มากขึ้นด้วย เรื่องต่อไปนะครับที่ผมชอบเนี่ยก็คือตัวของฟิล์ม simulation ของมันนะครับ หรือว่าฟิลเตอร์ที่มีอยู่ในในกล้องนะครับ คือปกติเนี่ยมันจะมีกล้องแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันจะมี Picture Profile นะครับ หรือว่าเป็นเหมือนกับการแต่งสีฟิลเตอร์เนี่ยมาอยู่แล้วนะครับ อย่างในตัวของ Fuji เนี่ยนะครับ ตัว x หนึ่งร้อย วี ตัวเนี้ยอย่างที่เขาทำมาให้เนี่ยก็จะมีอย่างพวก Classic Chrome นะครับที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ ตัวของ Pro Negative นะครับ ตัวของ Classic Negative ที่มันมีความสวยงามอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่านะครับดีกว่านั้นคือเรายังสามารถที่จะสร้างเพิ่มได้เองด้วยนะฮะ ในการ custom เอยหรือว่าการทำเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับ สามารถทำให้ได้สีสันนะครับ ใกล้เคียงกับสีฟิล์มนะฮะ พวกฟิล์มต่างๆที่กำลังนิยมอยู่ในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น Kodak Portra สี่ร้อย นะครับ หรือว่าอย่าง Kodak Chrome นะครับ สีในตำนานเนี่ยนะฮะ เรียกว่าปลุกสีฟิล์ม ปลุกสีฟิลเตอร์ฟิล์มเนี่ยออกมาได้แบบครบๆเลยนะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เราสามารถที่จะไปโหลดหรือว่าเปิดหน้าเว็บนะครับ มันจะมี ตัว ใครสักคนเนี่ยนะครับจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ เขาทำไว้ให้เราดูอยู่แล้วนะฮะว่าสีแต่ละแบบเนี่ยนะครับเราอยากได้ฟิล์มเป็น Portra สี่ร้อยเนี่ยมันเซตยังไงนะครับ ตั้งค่ายังไงเนี่ยมีบอกรายละเอียดไว้หมดแล้ว เราก็แค่กด setting ตามเสร็จแล้วก็เซฟไว้ แล้วก็สามารถที่จะ เรียกมาใช้งานได้ตลอดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีกล้อง Fuji ฟิล์มอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะลองเล่นตัวของฟิล์ม simulation แบบที่ custom เข้าไปเองนะฮะ สามารถที่จะเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ นั่นก็คือตัวของ fuji x weekly dot com นะครับ slash recipe นะครับ มี s นะฮะ ก็เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะบอกนะครับ เขาจะถามเราว่าเราอ่ะใช้กล้องที่มีเซ็นเซอร์รุ่นไหนอยู่นะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเกิดเป็น x หนึ่งร้อย วี เนี่ย มันจะใช้ตัว X-Trans สี่ นะครับ X-Trans สี่ ซึ่งน่าจะเป็นตัวล่าสุดแล้วนะฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาเจอนะครับ หน้าที่เขาจะบอกว่าเขาเนี่ยทำ Custom Film Simulation ตัวไหนไว้บ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะ ก็จะมี Kodak Chrome หกสิบสี่ นะครับ มี Kodak Chrome หนึ่ง นะฮะ เนี่ยนะครับ Kodak Portra สี่ร้อย นะฮะ เดี๋ยวเราลองมากดดูสักตัวแล้วกันนะครับ เป็น Kodak Portra สี่ร้อย นะฮะเขาก็จะบอกนะครับว่าสีที่ได้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เขาก็จะเขียน จะมีรายละเอียดนะครับ อธิบายอยู่นิดนึงนะครับ ว่าความเป็นมาของ Portra สี่ร้อย เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ สีมันจะประมาณไหนนะฮะ เราก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วเราก็จะมาเห็นค่านะครับ ที่เราจะใช้ตั้งค่ากล้องของเรานะครับ ตามนี้นะฮะ ก็อย่างตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยเปิดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เป็นฟิล์ม simulation แบบ Classic Chrome ที่มีมาในกล้องก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนนะฮะ Dynamic Range นะครับ เปลี่ยนเป็น ดี อาร์ Auto นะครับ เปลี่ยน Highlight นะฮะ เป็นติดลบหนึ่งนะครับ Shadow ลบสองนะครับ Color บวกสองนะครับ เราก็ทำตามนี้เลยนะฮะ ทำตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้ภาพที่ใกล้เคียงกับตัวของฟิล์ม Kodak Portra สี่ร้อย นะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ไม่ยากครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟนะฮะ เซฟเป็นโปรไฟล์เอาไว้ใช้ในกล้องได้เลยนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะกดแค่ตัวของ Quick Menu นะฮะ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนไป จะใช้ตัวไหนที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ง่ายนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ มีความสวยงามมากนะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นกล้องฟิล์ม ตัวหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะฮะ อันนี้สนุกจริงๆนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็ออกมาเหมือนกับฟิล์มเลยนะฮะ feel good มากๆเลยนะฮะ เรื่องที่ชอบต่อมานะครับก็คือเรื่องของไฟล์ภาพที่ได้นะครับ ต้องบอกว่าไฟล์ภาพ JPEG ที่ได้จากกล้อง Fuji เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเอามาใช้งานได้เลยนะครับ เรียกว่าจบหลังกล้องเรียกแบบนี้ก็ได้นะฮะ สีสันเอ่ยความคมชัดเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็จบได้เลยนะฮะ คนที่ติดตามเรื่องของกล้องดิจิตอลอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะพอเคยได้ยินมาบ้างนะครับ ว่าไฟล์ JPEG ของตัว Fuji เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เราไม่ต้องไปเอาออกไปแต่งเพิ่มหรือว่าอะไรมากนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ อันนี้ผม confirm เพราะว่าก็ใช้งานอยู่แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่ทำให้ผมชอบกล้องตัวนี้มากๆเหมือนกันนะครับ ก็คือมันเป็นกล้องที่หล่อมากครับ ดูสิครับเนี่ยมันเป็นกล้องที่หล่อมากนะครับ ดูดีมีสไตล์นะครับ ยกขึ้นมาถ่ายทีไรเนี่ย นึกว่าตัวเองเนี่ยเป็น ช่างภาพชื่อดังอะไรแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องตลกนะฮะ แต่เรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยเลยนะครับ มันเป็นความคิดที่ทำให้ผมเนี่ยชอบกล้องตัวนี้ไม่แพ้เรื่องของความสามารถของมันเหมือนกันนะฮะ เวลาที่สะพายใส่คอไปที่ไหนนะครับ มีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจนะครับ เหมือนกับมันเป็นเครื่องรางเครื่องประดับชิ้นหนึ่งเลยอะไรแบบนั้นนะฮะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ มาถึงเรื่องที่ผมไม่ชอบกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของราคานะฮะ ด้วยความที่ราคาเปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับสำหรับกล้อง compact ที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นะฮะทำให้ตัว X ร้อย วี ตัวนี้นะครับเรียกว่าไม่ใช่กล้องสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับอาจจะต้องมีความติสนิดๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีความชอบเป็นทุนเดิมนะครับมีความคลั่งไคล้ส่วนตัวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้อยู่เป็นทุนเดิมนะครับเพราะว่าราคาขนาดนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะซื้อกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายได้ถ่ายได้ดีทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ยมันก็จะหาซื้อได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับกับราคานี้ส่วนตัวผมนะครับผมได้มามือสองแบบ เขาเรียกว่าแบบเจ้าของร้อนเงินนะครับเลยมีโอกาสได้ครอบครองมาใช้นะครับไม่อย่างนั้นนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะได้มีโอกาสได้ใช้เมื่อไหร่นะครับอาจจะต้องรอให้ตัว เอ็กซ์ ร้อย รุ่นต่อไปออกมานะครับสักสองรุ่นนะครับเราก็ถึงจะมาได้ซื้อ X ร้อย วี นะครับมือสองนะฮะ ก็ราคาค่อนข้างแรงนะครับสำหรับเรื่องราคานะฮะอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับยังจำเรื่องของ film simulation ที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับมันมีเรื่องที่ผมไม่ชอบอยู่ในการทำงานของมันนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือทุกครั้งนะครับที่เวลาที่เรากดชัตเตอร์นะครับสำหรับการถ่ายด้วยโปรไฟล์ film simulation สักตัวหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาที่เราทำขึ้นไปใหม่นะครับในในกล้องนะฮะมันจะมีการประมวลผลนะครับมันจะมีเหมือนกับเป็น lag ของมันนะครับมันจะเวลาที่เรากดชัตเตอร์เนี่ยมันจะขึ้นข้อความว่า processing นะครับค้างไว้ประมาณสัก สองถึงสาม วินาทีนะครับซึ่งก็เป็นเวลาที่มากพอที่จะทำให้เราหงุดหงิดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะกดถ่ายภาพต่อไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่เราออกไปถ่ายแบบสมมุติว่าผมถ่าย street เนี่ยแล้วผมอยากจะได้เป็นเหมือนสีฟิล์มนะครับเวลาที่เรากดถ่ายไปแล้วเนี่ยเราจะกดถ่ายต่อเนี่ยมันต้องรอนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะครับก็ไปถ่ายด้วย Picture Profile อย่างพวก Classic Chrome นะครับหรือว่าเป็นแบบไฟล์ธรรมดาของมันเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับเป็นปกติเลยนะครับ จริงๆตัวนี้มันก็จะเหมือนกับ feeling เหมือนกับเราถ่ายฟิล์มจริงๆเหมือนกันนะครับเราใช้ Picture Profile เราใช้ Film Simulation ใช่ไหมฮะเวลาที่กดถ่ายเนี่ยมันมี Processing ก็เหมือนกับการที่เราจะต้องเวลาที่เราถ่ายกล้องฟิล์มเราจะต้องไปขึ้น เลื่อนฟิล์มใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ต้องรอให้กล้องฟิล์มที่มันเป็นแบบเลื่อนฟิล์ม auto เนี่ยทำงานก่อนแล้วเราถึงจะถ่ายภาพต่อไปได้ ก็จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นอารมณ์นั้นก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมที่ผมใช้กับกล้อง X ร้อย วี กันบ้างนะครับ ที่ไม่มีไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวฟิลเตอร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูก่อนนะครับ คือปกติเนี่ยนะครับกล้องตัว Fuji เนี่ยนะฮะ Fuji X ร้อย วี เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของหน้าเลนส์เนี่ยเราจะต้องดูแลมันเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะลำบากนะครับ มันต้องส่งไปเคลมส่งไปจัดการทั้งทั้งกล้องนะฮะ เดิมทีนะครับมันจะมีตัวของ lens cap นะครับตัวปิดหน้าเลนส์เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มความคลาสสิกของมันเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ใช้เลยนะครับ ผมจะไม่ได้ใช้มันเลยนะฮะผมจะเก็บมันไว้เลยในกล่องนะครับ แต่ว่าผมจะมาใช้ตัวของ ตัวนี้ครับ ตัว lens protector นะครับ หรือว่าเป็นตัวป้องกันหน้าเลนส์นะฮะมันจะเป็นเหมือนกระจกเนี่ยแหละฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะใช้กล้องแบบนี้เลยนะครับ ผมจะถือไปถ่ายรูปสะพายไปถ่ายรูป คือจะไม่ใช้ ผมจะไม่ใช้ lens cap ปิดหน้าเลนส์เลยนะฮะ จะไม่ปิดหน้าเลนส์เลย ก็จะเปิดไว้แบบนี้ตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายภาพนะครับ เราเจอซีนหรือว่าเจอแบบลูกสาวกำลังทำอะไรที่มันแบบว่าดูแบบตลกตลก เราอยากจะถ่ายเก็บไว้เนี่ยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาคอยเปิดปิด แล้วต้องมาคอยเก็บตัวของ lens cap เนี่ยกลัวมันหายนะฮะ ผมก็เลยจะใช้แบบนี้ไปเลยนะฮะ ให้ตัว ป้องกันหน้าเลนส์เนี่ยติดไว้อยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงเวลาปุ๊บเปิดแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะฮะสำหรับผม แล้วผมเชื่อว่าคนที่ใช้ X ร้อย วี หลายๆคนเนี่ยก็หามาติดเหมือนกันนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายยี่ห้อนะฮะ ก็ลองหากันดูนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ นั่นก็คือตัวของเนี่ยนะฮะที่เป็นสีแดงที่ติดอยู่หน้าเลนส์ของผมเนี่ยนะครับ เป็นฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมใส่เข้าไปนะครับ มันไม่ได้เป็นฟิลเตอร์ที่ปกป้องหน้าเลนส์นะฮะ แต่ว่ามันเป็นฟิลเตอร์ที่ให้เอฟเฟกต์ภาพนะครับ มันเรียกว่าเป็นฟิลเตอร์ diffusion filter นะครับ มันจะทำให้แสงที่เวลาที่เราถ่ายเนี่ยมันมีแสงเข้ามาเนี่ยแสงมันจะทำให้ มีความฟุ้งนะ มีความฟุ้ง คือหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบมากเลย แล้วผมก็เลยติดตัวของ diffusion filter ตัวนี้ไว้กับ กล้องตลอดเวลานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ่ายเลยนะฮะ แล้วมันก็ได้ภาพที่ คือมันอาจจะไม่เป็นภาพที่คมชัดซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าอารมณ์ของภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เจ๋งมากนะฮะ อันเนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ชอบไม่ชอบเนี่ย เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าภาพที่ใช้ฟิลเตอร์กับไม่ใช้ฟิลเตอร์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ และนี่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นมินิรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานตัวของ x100v นะฮะในแบบฉบับพ่อบ้านนะครับหลังจากที่ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง ปีนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะชอบไม่ชอบอะไรนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับตัวของกล้อง Fuji x100v ตัวนี้นะครับเคยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับหรือว่าไม่เคยใช้นะครับมองกล้องตัวนี้เนี่ย มันมองแล้วมันรู้สึกยังไง มีความคิดเห็นยังไงนะครับถึงจะไม่เคยใช้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับมาสอบถามอะไรกันได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ